กลับสวัสดีครับท่านผู้ฟัง YouTube Television Twitter Television ที่เคารพรักทุกท่าน ทั่วโลกทั่วไทย ท่านผู้ฟังที่เคารพครับ พระราชบัญญัติไซเบอร์ หรือกฎหมายที่สภา นิติบัญญัติแห่งชาติได้ออกมาบังคับใช้ประชาชนนั้น เป็นเรื่องใหญ่มากครับท่านผู้ฟัง ท่านผู้ฟังที่เคารพอย่าลืมว่าในสมัยรัชกาลที่3เราถูก บีบคั้นจากประเทศต่างๆ ทั่วโลกโดยเฉพาะประเทศมหาอำนาจ แล้วก็มีสนธิสัญญาบาวริงเกิดขึ้นมา โดยเฉพาะอย่างยิ่งเขาไม่เคารพศาลไทย แล้วก็ไม่ไว้วางใจศาลไทย คน ฝรั่งทำผิดในประเทศไทยเขาต้องขึ้นศาลต่างประเทศ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เสื่อมเสียเกียรติยศของประเทศไทยอย่างยิ่ง ต่อมานี่นะครับท่านผู้ฟังก็ค่อยๆแก้ไปจนกระทั่งรัชกาลที่6ประสบชัยชนะในสงครามโลกครั้งที่1ก็มีการอนุโลมแก้ไขกันไป ประเทศไทยเรานี่นะครับ ก็ต้องยอมรับความจริงอย่าง ว่าความอยุติธรรมเนี่ยมันมีอยู่ทั่วไป ล่าสุดเราก็เห็นได้ชัดกรณีฮาคีมนักฟุตบอลของบาเรน อันนี้เจ้าหน้าที่ของรัฐไทยทุกคนที่ได้กระทำละเมิดรัฐธรรมนูญมาตรา 29 จนบัดนี้ก็ไม่มีใครพูดถึงกันแล้วและไม่มีใครคิดจะเอาโทษเอาทัน เราก็ทำได้แค่ save ฮาคีมทางโลกโซเชียล จนกระทั่งรัฐบาลไทยเองก็อาจจะมีอนัตสัญญาณจาก อภิมหาอำนาจประเทศหนึ่งประเทศใดจึงได้ยอมถอนฟ้องโดยอัยการ มันไม่มีหลักเกณฑ์เลยนะครับท่านผู้ฟังการถอนฟ้องง่ายๆการจับง่ายๆแล้วก็ละเมิดพระบรมราชโองการในพระปรมาภิไธยในกฎหมายอาญากันเยอะแยะไปหมด อันนี้ก็เป็นเรื่องความเสื่อมเสียของประเทศไทย เพราะฉะนั้นการที่ให้พนักงานเจ้าหน้าที่ของ พระราชบัญญัติไซเบอร์ เมื่อได้มีความรู้สึกว่าเป็นวิกฤตแล้ว สามารถที่จะเข้าไปในบ้านช่องห้องหอของใครต่อใครได้ทั้งสิ้น โดยไม่ต้องมีหมายศาลไม่ต้องมีหมายจับ ท่านผู้พิพากษาชั้นผู้ใหญ่ที่กล้าออกมาพูดตอนนี้ก็คือท่านอัมพรสาลีคุปก็พูดชัด จริงๆ Facebook หรือว่า YouTube หรือว่าโลกโซเชียลของผมก็พูดมานานแล้วแต่ประเทศไทยมันก็อยู่ที่คนพูดเหมือนกันนะครับ คนไทยเจ้าหน้าที่ไทยจึงจะหันมาสนใจ การที่บุคคลเข้ามาในบ้านช่องห้องหอเข้าไปในห้องลูกสาวเข้าไปตรวจนั้นตรวจนี้มันเป็นการละเมิดทั้งนั้นแหละครับท่านผู้ฟัง ประเทศเราปกครองด้วยระบบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข ทีนี้การที่เจ้าหน้าที่ของรัฐจะเป็นทหารตำรวจพลเรือนหรือพนักงานเจ้าหน้าที่ที่ได้รับการแต่งตั้งจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัล ก็สามารถเข้าไปได้ ตลอด 24 ชั่วโมง ผมก็ใคร่ที่จะขอเรียนท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมนะครับว่า จริงๆแล้วการบุกรุกรังนอนแม้แต่นกหนู ก็มีหลักการต่อสู้โดยธรรมชาติแล้วนะครับเช่นการกัด การดิ้นการฉี่ราดการฉี่รด ลูกนกที่แม่ทิ้งไว้บนคาคบไม้ท่านผู้ฟังเห็นไหมครับสารคดีต่างๆเขาก็มีสิทธิในการป้องกันตัวโดยธรรมชาติ แต่จริงๆมนุษย์เราหรือพลเมืองไทยนี่นะครับท่านผู้ฟังพระราชบัญญัติประมวลกฎหมายอาญา 2499 มาตรา 68 ก็ให้สิทธิในการป้องกันตัวเองโดยชอบเหมือนกันนะครับเช่นเราอยู่ในห้องนอนก็มีเจ้าหน้าที่ของรัฐบุกรุกไปโดยไม่มีหมาย เราก็ไม่รู้ว่าเป็นเจ้าหน้าที่จริงหรือปลอมเพราะฉะนั้นในอดีตคุณพ่อผมก็จะมีหอกยาวๆไว้แทงคอเลยนะครับแทงทีเดียวครับตายเสียบไว้นั่นแหละครับแล้วก็ไปเรียกตำรวจจริงจากสถานีตำรวจที่อยู่ใกล้ๆมาดูว่าไอ้คนที่ตายนี่มันเป็นใครต่อให้เป็นยศพันตรีเป็นนายพลเอกพลโทก็ตายฟรีครับท่านผู้ฟังเพราะศาลสถิตยุติธรรมเนี่ยเขามี คำพิพากษาฎีกาไว้เยอะแยะ ที่ชัดที่สุดก็คือตำรวจนอกเครื่องแบบ 2-3 คนเนี่ยปีนหลังคาบ้านเข้าไปนี่นะครับท่านผู้ฟัง เจ้าของบ้านก็นึกว่าโจรหรือว่าไอ้พวกเมายาบ้าจะมาปล้ำลูกสาวในห้องก็ใช้ลูกซองยิงโล่ขึ้นไปนะครับเต็มๆเลยนะครับท่านผู้ฟัง ปรากฏว่าเช้าขึ้นมานอนตายอยู่ที่สนามในบ้านคล้ายๆกับที่ผมนั่งอยู่เนี่ย ศาลฎีกาได้พิจารณาแล้วเห็นว่าการป้องกันตัวของจำเลยเป็นการกระทำโดยชอบเพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องปกติ ที่เรามีสิทธิป้องกันตัวอยู่ YouTube Television Twitter Television จึงอยากจะประกาศให้พี่น้องประชาชนชาวไทยท่านอย่าไปเชื่อคนที่ไม่มีน้ำหนักในการพูดนะครับท่านผู้ฟังผมนี่เป็นอดีตคณะกรรมการปฏิรูปการเมืองที่ปรึกษาประธานรัฐสภาประธานวุฒิสภา มีคำสั่งเรียบร้อยแล้วก็ทำหน้าที่กลั่นกรองกฎหมายมาเยอะพยายามพร่ำบอกพี่น้องประชาชน ก็บางครั้งก็น้อยอกน้อยใจเหมือนกันไม่เชื่อครับท่านผู้ฟังเรื่องจริงไม่เชื่อคนไทยเราต้องพูดเรื่องเท็จเรื่องโกหกเรื่องราม่าถึงจะเชื่อ แล้วก็ไปสนใจข่าวคราวเรื่องไร้สาระเช่นว่าเจ้าของสวนทุเรียนประกาศหาผัวให้ลูกสาวไอ้ทีวีทุกช่องก็ประกาศกันหรือเจ้าหน้าที่มูลนิธิเฝ้าศพทั้งคืนนี่มันไร้สาระสิ้นดีเราต้องมารู้กันว่าถ้าเจ้าหน้าที่ของรัฐไม่ว่าทหารของคสช.ตำรวจไทยถ้าเข้าบุกรุกเข้ามาในบ้านหรือพวกทวงหนี้แก๊งทวงหนี้โหด ท่านก็มีไม้ตะบองไว้ได้เลยนะครับหรือไม้เบตองนี่นะครับท่านผู้ฟังหรือไม้คานหามเนี่ย เข้ามาในบ้านเราทุบให้แข้งหักแล้วก็ถีบให้กระเด็นออกไปนอกบ้านศาลฎีกายกฟ้องนะครับท่านผู้ฟังเราต้องสู้กันอย่างนี้ ทีนี้ถ้ามากลางค่ำกลางคืนนี่ก็หมายความว่ามีขวานมีดาบมีหอกยาวๆฟันทีเดียวเลยครับฟันให้คอขาดเลยแล้วก็ตื่นเช้าขึ้นมา เอาศพไว้ที่บ้านแล้วไปแจ้งตำรวจพอมาพลิกศพโอกลายเป็นพลตรีของคสช.
สู้กันไปครับเขาก็ให้เราไปเป็นจำเลยก่อนในช่วงแรกในสุดเราก็ไปพูดต่อศาลข้าแต่ศาลที่เคารพข้าใช้สิทธิตามมาตรา 68 ประมวลกฎหมายอาญาพ.ศ. 2499 ข้าพเจ้าคิดว่าเป็นโจรแล้วครับเพราะตอนนี้หมู่บ้านข้าพเจ้าโดนโจรปล้นไปแล้ว8 ครั้งตำรวจก็จับไม่ได้สักคนหนึ่งอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ ศาลก็จะพิจารณาอย่างยุติธรรมถ้าแพ้ชั้นต้นก็สู้ศาลอุทธรณ์ถ้าแพ้ชั้นอุทธรณ์ก็สู้ศาลฎีกาก็เดี๋ยวจะกลายเป็นคดีธาริตเพ็งดิษฐ์ประชาชนก็จะชนะ นี่คือคุณูปการที่รายการของเราทางโลกโซเชียล แล้วก็ผมนั้นก็มีสถานภาพผ่านการลุกรบมาเยอะเป็นหัวหน้าพนักงานสอบสวนมาแล้วก็มาบอกให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบเช้าๆแล้วก็ไปถือปฏิบัตินะครับไม่ใช่ไปเที่ยวยอมแพ้เขาให้ใครต่อใครเข้าไปบุกรุกในบ้านเข้าไปถึงห้องลูกสาวเผลอๆมันข่มขืนลูกสาวเสร็จตัวเองก็ไปขอโทษขอโพยเขาอีกที่ กล่าวคำไม่ไพเราะต่อพนักงานเจ้าหน้าที่อันนี้ก็สิ้นชาติเกิดในความเป็นคนแล้วครับอายหมาอายแมวอายนกเขา ความรู้ทางนั้น ฟังแล้วได้ประโยชน์สวัสดีครับ